คณิตศาสตร์ม.หก แบบฝึกหัด สองจุดสอง นะครับ อันนี้คลิปนี้มีข้อหนึ่งถึงข้อสองนะครับอ่ะดูข้อแรก จากการรายงานสรุปผลการสำรวจภาวะการทำงานของประชากรเดือนพฤษภาคมปี หกสอง นะครับจัดทำโดยสำนักงานสถิติเนาะนะครับ กระทรวงอะไรก็ไม่รู้นะครับจำนวนรู้นั่นแหละนะครับ ได้แผนภูมิรูปภาพตามนี้ แล้วก็ดูอาชีพครับ มีอะไรบ้างเกษตรกรรม ขายส่ง ผลิตที่พักแรม บริหารราชการและอื่นๆนะครับ โดยรูปนี้แทนคนหนึ่งล้านคนเขาเขาก็ถามว่ามีผู้ทำงานในสาขาที่พักแรมทั้งหมดกี่คน แล้วจะเห็นที่พักแรมในรูปเนี่ยมีสามใช่ไหม แล้วก็สามเนี่ยไปคูณล้านนะครับ ก็จะได้ประมาณสามล้านคน โอเคนะ ข้อนี้เรียบร้อยนะครับ ข้อแรกก็ประมาณสามล้านคน อันนี้ข้อแรกนะครับ ง่ายๆ ต่อไปจงสรุปเกี่ยวกับผู้ผู้มีงานทำจำแนกตามอุตสาหกรรมนะครับ การสรุปเนี่ยก็สรุปจากคนที่มีอาชีพมากที่สุดนะครับ อ่า อ่าก็ก็สรุปง่ายๆว่ามีผู้ทำงานมากผู้ทำงานสาขาเกษตรกรรมนะครับ ผู้ทำงานสาขาเกษตรกรรม อันนี้ก็คือการสำรวจนะครับ มากที่สุดนะครับ ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อันนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน อาจจะใช้คำว่า สิบเอ็ด แล้วล้านคนก็ได้นะครับ จะได้เขียนง่ายๆเนาะนะครับ แล้วก็ลองลงมานะครับ ลองลงมาคือก็สรุปต่อเกษตรกรรมแล้วก็มาที่อื่นๆนะครับ ลองลงมาคือสาขาอื่นๆนะครับ สาขาอื่นๆมีกี่รูป มีเก้ารูปก็เก้าล้านคนนะครับอ่ะแล้วก็ต่อไปที่ ก็อาจจะบอกไปที่การขายส่งก็ได้นะครับ การขายส่งเท่าไหร่ การขายส่งตรงนี้ดูรูปสี่ ห้า หก มันเป็นรูปครึ่ง หกจุดห้า นะครับ ก็อาจจะเขียนว่า หก จุด หกจุดห้า ล้านคนนะครับ หกจุดห้า ล้านคนเนาะ และอาจจะไปสรุปคนที่น้อยที่สุดเลย และผู้ทำงานสาขาไหนน้อยสุดบริหารราชการนะครับ ผู้ทำงานบริหารราชการ ก็อาจจะบอกว่ามีน้อยที่สุด เวลาตรวจสอบเนี่ย ก็อาจจะเขียนคนมาก คนน้อยนะครับ บริหารราชการมีน้อยสุดเห็นไหม สองรูปครึ่งนะครับ มีน้อยสุดคือ หนึ่งจุดห้า ล้านคนเนาะนะครับ ตามนี้เลย อ่ะทีนี้จำนวนผู้ทำงานในสาขาการผลิต คิดเป็นประมาณร้อยละเท่าใดของผู้ทำงานทั้งหมด โอเคนะครับ อ่ะสาขาการผลิตเรามาดูนะครับ สาขาการผลิตเนี่ย เราเวลาเราทำข้อนี้เราใช้การรวมรูปกันก่อนก็ได้นับรูปนะครับ นับรูปแล้วเดี๋ยวมันรวมเนาะ อืมเดี๋ยวต้องมีรวมด้วยนะเกษตรกรรมมีกี่รูปนะครับต้องรวมก่อน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เกษตรกรรมมีสิบเอ็ดขายส่งมี หกจุดห้า นะครับการผลิตมี หกจุดห้า ที่พักแรมมีสามบริหารราชการมี หนึ่งจุดห้า และอื่นๆมีเก้าเมื่อรวมรูปทั้งหมดเนี่ยมันคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็เอาการผลิตนะครับการผลิตมีเท่าไหร่มี หกจุดห้า เอาไปหาร สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับอ่าดังนั้นก็คิดเป็นร้อยละนะครับอ่า คิดเป็นร้อยละเอาตามโจทย์เลยเนาะนะครับคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับก็เป็น หกจุดห้า หารด้วย สามสิบเจ็ดจุดห้า คูณ หนึ่งร้อย ตรงนี้อ่ะสมมุติถ้าจะตอบข้อนี้ตอบสองตำแหน่งตอบยังไงนะครับอ่ามันไม่ลงอยู่แล้วแหละแต่จะตอบสองตำแหน่งนะครับตรงนี้มันคูณกันเนี่ยมันได้ สิบเจ็ดจุดสาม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  เนาะสามตัวนี้ปัดลงนะครับแล้วก็ตอบแค่ประมาณ สิบเจ็ดจุดสามสาม พอแล้วนะครับต่อมาจำนวนผู้ทำงานสาขาเกษตรกรรมคิดเป็นประมาณกี่เท่าของบริหารราชการเราก็ไปดูเกษตรกรรมนะครับเกษตรกรรมมีเท่าไหร่มีสิบเอ็ดบริหารราชการมี หนึ่งจุดห้า เอาตัวนี้หารกันนะครับอ่ะอ่ะแล้วก็อธิบายนิดนึงจำนวนผู้ทำงานเกษตรกรรมนะครับคิดเป็น สิบเอ็ด หาร หนึ่งจุดห้า นะครับโดยที่ สิบเอ็ด หาร หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่เนาะนะครับแล้วก็ตั้งหารเนาะนะครับ สิบเอ็ด หาร หนึ่งจุดห้า อ่ะตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสามสาม นะครับมันก็ซ้ำอีกแล้วเห็นไหมครับซ้ำอีกแล้วตอบของตำแหน่งเนาะใช้เครื่องหมายประมาณนะครับห้ามเขียนเท่ากับแล้วก็ต้องบอกด้วยเท่าของใครของผู้ทำงานผู้ทำงานอะไรเอ่ยของผู้ทำงานบริหารราชการอ่ะจบข้อแรกโอเคไหมฮะอ่ะนี่ข้อแรกจบนะครับต่อไปเรามาดูข้อที่สองนะครับข้อที่สองปั๊บบริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับได้บันทึกข้อมูลจำนวนครั้งที่จัดการนำเที่ยวในปี หกสอง โดยจำแนกตามภาคต่างๆของประเทศไทยดังนี้เหนือสามอีสานห้ากลางสิบตะวันออกสี่ตะวันตกสองใต้หนึ่งรวมยี่สิบห้านะครับอ่ะจงเขียนแผนภูมิแท่งแผนภูมิต่างๆแผนภูมิแท่งเวลาเราเขียนนะครับแกนต้องเริ่มจากศูนย์โอเคไหมนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองดูตามรูปเนี่ยเหนือมีสามดังนั้นเหนือเนี่ยก็ต้องขึ้นมานิดหนึ่งโอเคนะแต่ไม่ถึงสี่โอเคนะครับเหนือมีสามเนาะใต้มีเท่าไหร่เออนะครับ ตามนี้เลยนะครับเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือมีห้าโอเคไหมเนี่ยห้าก็อยู่ระหว่างสี่กับหก กลางสิบ สิบก็ตรงเส้นเลยนะครับตะวันออกสี่โอเคไหมตะวันตกสองใต้หนึ่งใต้ก็อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสองนะครับมันไม่ถึงประมาณนี้นะครับ ต่อไปข้อต่อไปเขาให้ทำอะไรนะครับ จงหาความถี่สัมพัทธ์ในรูปสัดส่วนนะครับทีนี้เราก็จะมาหาความถี่สัมพัทธ์เนาะว่าได้เท่าไหร่นะครับอ่ะ การนำเที่ยวของแต่ละภาคก็ตามนี้คือสาม ห้า สิบ สี่ สอง หนึ่งรวมกันได้ยี่สิบห้าความถี่สัมพัทธ์หายังไงนะครับความถี่สัมพัทธ์ก็คือเอาสามเนี่ยหารยี่สิบห้าเนาะ สามส่วนยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นแหละนะครับโอเคนะสามส่วนยี่สิบห้าก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แต่ตรงนี้ก็คือห้าส่วนยี่สิบห้า ห้าส่วนยี่สิบห้าคือ ศูนย์จุดสองศูนย์ ก็คือเอามารวมตัวรวมนะครับต่อไปสิบส่วนยี่สิบห้านะครับสิบส่วนยี่สิบห้าก็คือ คูณสี่ทั้งบนและล่างมันจะกลายเป็นสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ โอเคไหมหนูๆนะครับ ต่อไปสี่ส่วนยี่สิบห้าเนาะก็เอาคูณสี่ทั้งบนและล่างนะครับมันก็เท่ากับสิบหกส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก อ่ะสองส่วนยี่สิบห้าคูณสี่ทั้งบนและล่างกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด และตัวนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ รวมกันต้องได้หนึ่งครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะ ต่อไปข้อที่สามนะครับจำนวนครั้งที่บริษัทแห่งนี้จัดการนำเที่ยวในภาคกลางและภาคใต้ อ่ะเราก็ดูกลางกับใต้ว่าอยู่ตรงไหน กลาง สิบ ใต้หนึ่งอ่ะแค่นั้นเองนะครับ กลางสิบใต้หนึ่งคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนครั้งที่บริษัทแห่งนี้จัดการนำเที่ยวทั้งหมด ร้อยละนะครับเราก็อาจจะจากความถี่สัมพัทธ์ก็ได้นะครับ โอเคนะความถี่สัมพัทธ์ก็ได้หรือเอาจำนวนครั้งก็ได้อันนี้ลองฝึกการใช้ความถี่สัมพัทธ์เราทำมาแล้วเนี่ย คิดเป็น ข้อนี้คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่เอาตามโจทย์เลยนะครับก็คือเอา ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับตรงความถี่สัมพัทธ์ตรงนี้แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณร้อยเท่ากับ สี่สิบสี่ อ่ะก็การนำเที่ยวภาคกลางและภาคใต้คิดเป็นร้อยละสี่สิบสี่ของ การนำเที่ยวทั้งหมด อ่ะเรียบร้อยเสร็จข้อสาม ต่อไป แค่นี้แหละนะครับว่าหมดแล้วนี่อ่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ